ข่าวด่วน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ ส่อเลื่อนคนละครึ่งเฟสสาม ต่อเราชนะ มสามสาม เรารักกันออกไปอีกหนึ่งเดือน แจกคนละเท่าไหร่มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีส่อแววนะคะ ว่าจะเลื่อนคนละครึ่ง แล้วมาเพิ่มเงินเราชนะมสามสามอีกคนละ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนไปรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเว็บไซต์ข่าวมติชนออนไลน์นะคะ เขาได้มีการโพสต์หัวข้อข่าวว่าส่อแววเลื่อนคนละครึ่งบิ๊กตู่เรียกทีมเศรษฐกิจถกส่อเลื่อนคนละครึ่งเพิ่มเงินเราชนะมสามสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ยกเลิกการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ โดยมีการเรียกประชุมคณะที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจเป็นการด่วนเพื่อหามาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจหลังมีการประกาศปิดพื้นที่และกิจการบางจุดเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยนายอนุชากล่าวว่ายังไม่ทราบวาระการประชุมทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้จึงยังไม่ได้บอกว่าจะมีการหารือเลื่อนโครงการคนละครึ่งที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้และและมีมาตรการเศรษฐกิจอื่นเข้ามาเสริมแทนหรือไม่ขณะที่มีรายงานข่าวจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.เปิดเผยว่า คาดว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการปิดพื้นที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถไปใช้จ่ายได้ทำให้กระทรวงการคลังอาจจะเสนอเลื่อนโครงการคนละครึ่งที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสี่ นี้ออกไปอย่างน้อยหนึ่งเดือน ทั้งนี้จากวัตถุประสงค์โครงการเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายแต่ประกาศคำสั่งล่าสุดมีการกำหนดไม่ให้ร้านอาหารนั่งกินในร้านเป็นเวลา สามสิบ วัน มาตรการคนละครึ่งจึงไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้ อย่างไรก็ดีจะต้องหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง เพราะยังมีบางแนวคิดให้คงระยะเวลามาตรการตามเดิมไว้ จึงต้องพิจารณาตามความเหมาะสมในรอบด้าน หากมีการเลื่อน สสช.ก็ต้องเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคมนี้เพราะมติครม.กำหนดให้เริ่มมาตรการ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ นอกจากนี้นะคะ อาจจะมีการพิจารณาเสนอให้นายกรัฐมนตรีจ่ายเงินเพิ่มในมาตรการเราชนะและมสามสามเรารักกันที่กำลังจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นี้ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับ แรงงานและประชาชนทดแทนไปก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือน ส่วนจำนวนเงินจะให้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี โดยแหล่งเงินจะใช้จากพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาท ที่ได้รับการอนุมัติจากสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับข่าวดีในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวบุ๋มนะคะจะมาแจ้งความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้หลังจากที่มีการประชุมเสร็จนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไร อยากได้คนละครึ่งต่อไหมหรือว่าอยากได้เราชนะต่อดีกว่า ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนดูคลิปวิดีโอฟรีๆในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ